อ่ะวันนี้ผมอยู่กับเลื่อยโซ่นะฮะยี่ห้อ Maybuck นะมันจะชื่อนี้แหละอ่ะมาแกะกล่องพร้อมกันว่าข้างในมันมีอะไรกันบ้างนะจ๊ะนะฮะ มาดูกันนะครับนะก็จะมีตัวเลื่อยนะเนี่ยบอกว่าหนัก 0.7 กิโลนะไม่แน่ใจว่า รวมแบตหรือเปล่านะ เดี๋ยวค่อยมาวัดกันอีกทีหนึ่งแบตเตอรี่ โอ้ใหม่ๆเลย2ก้อนนะ อันนี้ยังไม่แน่ใจว่าชาร์จมาหรือยังนะฮะ2ก้อนให้มาเลย2ก้อนแพ็คมาอย่างดีสวยงาม มีแบตแล้วก็ต้องมีที่ชาร์จเป็น signature ของอุปกรณ์ ของจีนไปแล้วหลายอย่างนะครับสว่านอะไรเงี้ย ที่เป็นแบตเตอรี่เนาะมีโซ่สำรองให้ นะโซ่สำรองให้สองอันเลยนะ2แพ็คมาแล้วก็ ตัวไขควงแล้วก็ น่าจะเป็นน้ำมันหล่อลื่นนะครับ ประมาณนี้